I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ที่ต้อนรับเข้าสู่รายการไอแฟนเพจนะครับเด้อมื้อนี้ก็สิมาเว้าอีสานจักหน่อยเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงเกม Pokemon Go มื้อนี้ Pokemon Go นะมื้อนี้นี่เขาใกล้สิออกมาแล้วเด้อนะมื้อนี้ที่ผมได้ข้อมูลมาเนาะ ใกล้แล้วล่ะ แล้วก็ที่ข้อดีคือสามารถดาวน์โหลดได้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้จักสิเสียเงินบ่แต่ว่าเขาบอกว่าดาวน์โหลดได้ Android ก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง Apple หรือ iPhone ก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เกมนี้มันสิอันตรายอยู่อย่างนึงข้อเสียมันสิเฮ็ดให้เด็กติดเกมแต่ว่าสิได้ออกไปสู่โลกกว้าง ก็คือเขากำลังเล่นเกมเล่นเกมไปเล่นเกมมาคือ หลงไง เล่นไปปุ๊บโอ้โหนั่นมัน นิ้วทู่ตอนนั้นป้าดแลนขาบขนุนมาได้เบิ่งขนุนตายเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิอันตรายข้อเสียอยู่แล้วก็ ข้อดีก็คือมันสามารถให้เราเดินทางบ่ได้ออกจากบ้านบ่ติดเกมบ่ติดในเฮือนติดในบ้านนะ แต่ว่าข้อเสียคือเขาต้องไปสถานที่ต่างๆเพื่อที่ไปจับโปเกมอนชนิดต่างๆทั้งนี้เขาจะไปนิวทู เขาต้องขึ้นไปเมืองไปอุบลเขาอยู่ จังหวัดอุบลเนาะ ไปในเมืองเนาะ ขึ้นไปยังขึ้นไป ถึงเส้นทัน
เดี๋ยวคุณไอแฟนเพจ
คือจังได
มันใส่เน็ตอยู่บ่ล่ะ
โอ้มันบ่ได้ใส่เน็ตนะครับเด้อสิบอกให้ว่าใส่กันนะผมก็บ่จักกันอัน
เน็ตได้บอกว่าบ่ใส่
ผมก็บ่จักกันฟ้าเว้าหลายอีเพศนะฮะ ก็ เกมนี้ ผมก็รอคอยมาหลายแล้วนะหลายวันหลายปีแล้วนะฮะที่ผมเนี่ยอะไรที่เขาออกมาใหม่ๆ คือเกมโปเกมอน XY นะผมยังบ่ได้เล่นนี้ยังว่าผมมีเงินซื้อ MP3
เจ้าสิไปซื้อ
เอ้ยมันซื้อ MP3 เนาะโปรแกรมมันเครื่องมันนะยังบ่มีเงินแผ่นมันก็500ปืนแล้วเด้ แล้วเขาอยากได้โปเกมอนน้ำเขาก็ต้องลงไปในน้ำ แบบถ้ำแบบเบิ่งดีๆมีอะไรเขาก็ต้องโดดลงไปในน้ำไปหา
เออคุณสิไปโดดน้ำหมองไหนล่ะ
น้องสาขี้ตมถ้วย
เฮ้ยสิไปโดด
บ่จักคือกัน
มันบ่มีน้ำหลาย
แต่อย่างน้อยในโปเกมอนไฟมันบุโหกาดอนนึงเขาก็ต้องลงไปในปล่องภูเขาไฟแถวบ้านเขาบ่มีเขาก็สิบ่ได้ ถ้าเขาอยากได้โปเกมอนไฟฟ้าเขาต้องลอยฟ้าผ่าแต่เขาไปยืนหมองฟ้าผ่านั่นเขาสิได้เลย
มันตายตัวผู้ใหญ่อันนี้
บ่ตายดอกถือฟ้าถือแนวหลอกฟ้าไว้ รับรองสิทธิ์
นะ
ถ้าอยากได้ก็ต้องลงทุนแน่เนาะ
มันก็ตายเลยเว้ย
ตายก็ตาย ถ้าได้โปเกมอนนั่งเช่นเบโตเบตอนเป็นโปเกมอนพวกประเภทขี่มินมินเขาก็ต้องไป
เขาก็ต้องไปโถส้วม
เขาก็ต้องไปเปิดมองโถส้วมขี่เนาะเขาก็โดดลงไปใส่ออกซิเจนลงไปเรื่อยเพื่อมันตาย แล้วเขาก็สิได้ อาจารย์จะได้แบบโปเกมอนงัวเห็นไหมว่าเขาก็ต้องไปในครัวเอามีดขึ้นมาปาดคอเจ้าของก่อนเบื่อมันมีโปเกมอน แล้วก็ เขายังได้โปเกมอนหนึ่งไรเขาก็อย่างไรโปเกมอนหิมะ เขาก็ต้องลงทุน ชื่อซื้อ ลงทุนซื้อแอร์มาจาก3เครื่องเปิดเครื่องละ18แล้วก็เอาแป้งสาลี่ โพยเต็มห้องให้มันเหมือนบรรยากาศหิมะ น้ำแข็งมาโรยเด้อ ท่าหนาน้ำ นั่นแหละครับอาจารย์ก็ลงทุนไปญี่ปุ่นนะยังสีนะครับไอ้ภูเขาโมจิ นี่แหละครับคือข้อดีของมันเนาะแล้วก็มีระบบยิมวิ่งสุดยอดไปเลยนะพี่น้องเนาะ ระบบยิมระบบต่อสู้โอ้โหสุดยอด นะเวลาสู้ยิมชนะนี่เขาอุตส่าห์มาเป็นหัวหน้ายิมเลยนะเป็นเจ้าของยิมเลยนะเขาก็ต้องปกป้องยิมเขาแข็งแกร่งยิมเขาต่อไป แล้วก็มันจะมีระบบ แลกเปลี่ยนโปเกมอนปะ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 โถนะระบบเปลี่ยนโปเกมอนนะเขาสามารถแลกเปลี่ยนโปเกมอนทุกคนเฮ้ยเขามีนี่ มาฟ็อกซี่กับกราเบียสเนาะเขาจะแลกกัน มันก็จะมีระบบไม่แลกมันก็สิโลมันจะเป็นโลเนี่ยนี่เป็นเนาะมันก็สิสลับกันเนี่ย เนี่ยนี่หลักพี่น้องเลย แล้วก็เฮ้ยเนาะอาจจะฟังผมมาเข้าใจนะพวกที่เป็นคนไทยเด้อแล้วก็ต้องแปลเอาจักหน่อยนะ อ่ะ มีแค่นี้บ่วะ มีแค่นี้แหละครับอย่าง Pokemon Go ผมก็บอกจะมีสายรัดข้อมือที่ ราคาถ้ามันเป็นหลักพันนี่ผมก็เลยทีปลาคนเห็ดนะครับเด้อ เอาไปจะแจ้งเตือนซื้อแล้วพี่น้องเด้อ1,000ซื้อมาเอาไว้ยังงวยวะพี่น้องเอาไว้เวลาเจอโปเกมอนดังตีดตีดตีดหมดแล้ว1,000นี่ผมก็เลยทีปากคนเห็ดนะ500ก็สิว่าพอได้ แต่ว่าถ้า300มันจะกราบตีนนะครับเนี่ย โอเค นะครับเด้อก็สำหรับมื้อนี้เป็นยังไงครับข้อมูลที่ได้ไปจากการที่ผมเล่าเรื่องของเกม Pokemon Go ที่จะมาใน 2016ก็วันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย